ฉันคุยได้แต่ฟังว่าเธอจะตอบกลับมา เราก็ได้แค่ ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่ชอบ
ข้างนอกด้วยนะครับช่วยกันร้องได้นะครับ เฮ้ยโขบอกได้
ก่อนเธอนั้นตอบแค่ นี้ฉันไม่เคยเจอ
อยากเดินไปแต่เดินไปไม่ได้
ว่าการที่เราเลิกกับใครไปสักคนนะฮะ
อาจจะต้องใช้เวลามากๆหน่อยแต่คำว่าเพื่อน
ที่
เอา5 ชิ้นเลยก็ได้ค่ะ เลยนะคะ
มาเชิญครับ
จองคิวไว้กันเลย
แต่ฉันได้ฉันสักนิด วันกันแล้วฉันคงไม่หา กลับไปหาเขาจริงไม่ใช่ ไม่รู้ความแน่มา เขารักเธอทุก อย่าคิดแบบนี้อย่าคิดเลยเป็นทองหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ที่รอ ใจ
ให้ทายให้ทายสำหรับคนอายุประมาณนี้แต่ถ้าเชื่อ
ที่
นะขอดังๆเลยนะ แต่ก่อนจะร้องนะครับถามอายุก่อนได้ไหม